คุณเชื่อหรือไม่ว่าอารยธรรมของมนุษย์อาจเริ่มต้นจากศาสนาไม่ใช่เมือง กลางทะเลทรายตุรกีอันร้อนระอุ มีสิ่งปลูกสร้างลึกลับซ่อนอยู่ใต้ผืนดินมานานกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปี มันไม่ใช่แค่หินเก่าๆ แต่มันคือเกอเบกลีเทเป วิหารโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เก่าเสียจนมันอาจเขียนประวัติศาสตร์ของมนุษย์ใหม่ทั้งเล่ม นี่คือเกอเบกลีเทเป วิหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยอายุ หนึ่งหมื่นสองพัน ปี มันเก่าแก่กว่าสโตนเฮนจ์และพีระมิดเสียอีก มันถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มคนที่เราเคยคิดว่าเป็นเพียงนักล่าสัตว์และเก็บของป่า นำโดยผู้นำทางจิตวิญญาณนิรนาม พวกเขาแกะสลักเสาหินขนาดมหึมา หนักถึง ยี่สิบ ตัน ด้วยเครื่องมือยุคหิน วัตถุประสงค์ของมันคือการปฏิวัติ มันเป็นสถานที่ให้มนุษยชาติมารวมตัวกันเพื่อเคารพบูชา พิสูจน์ให้เห็นว่าศาสนาที่มีการจัดระบบเกิดขึ้นก่อน การมีเมืองและอารยธรรม ไม่ใช่หลังจากนั้น จากนั้นหลังจากใช้งานมานับพันปี ผู้สร้างก็ได้ฝังมันลงอย่างจงใจ เพื่อรักษามันไว้เป็นเวลานับพันปี ปัจจุบันขณะที่เรากำลังขุดค้นมันขึ้นมา เกอเบกลีเทเป กำลังเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของมนุษย์ เราได้เรียนรู้ว่าความต้องการที่จะมีชุมชนและความเชื่อ คือหนึ่งในพลังที่เก่าแก่ และทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ